ต่อไปถ้าต้องตีกันต่อไปท่าต้องตียุติคุยกันนะเวลาออกแบบเป็กราันไม่จะไปกับนี่ปนห้าุค่ะว่าเป็นทหารเป็นทหารต้องแบ้นแต่ร o ไ ข้ามมดเลยครับคม้วที่สามพอยญามายายสรุปข้ามมาเลยนะน่มหนึงครับมหนึ่งครับุงงนแป่อ,อ,อสมอด,ด้วย จริงๆแล้วอะไะโผล่กนไปตลอดแต่ต้งได้ใจแปงแ,นนปงแ,แล้วนะตอนนี้ทยอยที่ไล่นนททีน้องไม่ยืรอัทราะการที่ก้าเานการที่เบรคตเราเราต้องเรียนรู้ว่าะที่ตกมาที่เ,เ,เออ้ยคาเป็นรัฐบาลนะม,นม,นม,นมันเป็นได้น้อยแล้วนะถ้าบอก้ว่า กรณีท่นยรัฐมนตรีนะครับและรนะครับก็เป็นกำลังใจที่ท่านยวรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกท่านันที่มาคอนพี้ประชาชนยี่แล้วครับภาษาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางภาคประชาชนเองก็ดีนะครับหน่วยงานทหารก็ดีลงมา